อยากจะทราบว่า เอ๊ะ ชอบเพศเดียวกันนี่ผิดปกติไหมจากคุณมุกครับ คุณมุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญปรึกษากับคุณหมอสุวัฒนาได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือว่าดิฉันนะคะ เป็นลูกคนเดียวอะค่ะ เป็นลูกผู้หญิงคนเดียว แล้วก็มีมีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่ชอบผู้ชายอะค่ะ ชอบชอบผู้หญิงนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นทอมอะค่ะ
อืม
ก็ ไม่เคย ก็ไม่เคยรู้สึกชอบผู้ชายเลยนะคะ แต่ก็มีผู้ชายเข้ามาจีบอะค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เลือกคบกับใครสักคนเลยอะค่ะ แล้วก็ เคยเกือบถูกข่มขืนนะคะ จากเพื่อนผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ก็ไม่โดนนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าไม่ชอบผู้ชายค่ะ
ค่ะ
จะถามว่า ผิดปกติหรือเปล่าคะแล้วก็จะแก้ไขได้ยังไงอะคะเพราะว่าที่บ้านคงจะรับไม่ได้อะค่ะ
อ๋อค่ะ หนูอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อะค่ะอายุยี่สิบสามค่ะ
ค่ะ ยี่สิบสามแล้ว
อืม
เรียนจบแล้วสิคะ ถ้าอย่างนั้น
ค่ะก็เรียนด้านสาธารณสุขอะค่ะ
เรียนจบแล้ว
ก็เกือบจะจบแล้วอะค่ะ
ค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนูใกล้จะถูกเรฟเนี่ย ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณมห้าค่ะ
อืม ช่วงอายุสักสิบ
ฮัลโหล
สิบหกหกสิบเจ็ด
ที่
อะไรราวๆนั้นใช่ไหมคะ
ที่รู้ตัวว่าไม่ชอบผู้ชายเนี่ยเกิดขึ้นหรือก่อนที่จะเกือบจะถูกข่มขืนนะฮะ
อ๋อ เกิดขึ้นหลังอะค่ะไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อ๋อพอหลัง
อืม
คือ
อืม
น่าน่าจะหลังอะค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นเลยทำให้เธอไม่ชอบผู้ชายไปเลย
ค่ะ ค่ะ คือ คือหนูไม่ชอบผู้ชายเนี่ย แล้วเมื่อกี้หนูพูดว่าเป็นทอมเนี่ย คือหนูมีความชอบผู้หญิงในลักษณะที่หนูเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นผู้ชายอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เหมือน
เปล่าค่ะ อีกคนนึงเป็นผู้ชายอะค่ะ
เอ่อ
แล้วหนูเป็นผู้หญิงอะค่ะ
หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เข้าเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เอ่อ บางคนนะคะ เอ่อ ที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับผู้ชาย
อื
ก็อาจจะ
ม
พลอยเกลียดกลัวผู้ชายไปนะคะ เอ่อ
ค่ะ
หนูตกกังวลใจมากเหรอคะ เรื่องที่ทำไมถึงชอบผู้หญิง
ก็ ที่กังวลใจคือกังวลใจเรื่องคุณพ่อคุณแม่อะค่ะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าท่านจะรับได้หรือเปล่าค่ะ
กลัวท่านจะทราบแล้วรับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเท่าคือมีก็มีแฟนเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือเป็นทอมอะค่ะ แล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
เท่าเท่าที่ผ่านมาค่ะก็คือ มีผู้ชายเข้ามาจีบแต่ก็ไม่เคยชอบเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีเป็นเพื่อนแล้วพอเขาแบบจับมือถือแขนโอบจะรู้สึกว่าไม่ใช่อะค่ะแต่ถ้าเป็นผู้
ครับ
ค่ะ
หญิงจะรู้สึกว่าใช่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความจริงแล้วไอ้สภาวะอย่างนี้นะคะ ก็เราก็บอกยากว่า มันจะเป็นไปตลอดหรือเปล่า เพราะจากการศึกษาเนี่ยนะคะเขาก็พบว่า
ครับ
ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยบางครั้งมันก็เกิดชั่วคราว
อืม
นะคะไปถึงระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง กรณีของหนูคนนี้นะคะอาจจะเป็นว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับผู้ชายเพราะฉะนั้นก็เลยหันไปสนใจผู้หญิงซึ่ง ซึ่งนุ่มนวลและปลอดภัยกว่านี่เป็นไปได้นะคะผู้หญิงหลายคนเนี่ยออพอมีประสบการณ์อย่างนี้แล้วก็เลยหันเหความสนใจไป
ค่ะ
แต่ว่าก็สามารถเปลี่ยนกลับมาได้นะคะคิดว่า อย่าเพิ่งไปจริงจังหรือว่าไปวิตกกังวลอะไรจนเกินไปดีกว่า เพราะว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนก็มีแล้วเท่าที่ ได้เคยศึกษา ผู้ที่เป็นเป็นดี้นะคะอย่างนี้เราเรียกว่าดี้
ครับ
นะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไป มีความรู้สึกที่ดีต่อเพศชายได้อีกถ้าไปเจอผู้ชายที่ดีนุ่มนวลนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อย่าไปเพิ่งไปกังวลใจอายุก็ยังน้อย
อ่า
ค่ะ
นะคะต่อไป
ก็คือที่กังวลนะคะกังวลเรื่องคุณพ่อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าเป็นลูกสาวคนเดียวอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ่า
ก็ไม่มีพี่ไม่มีน้องเลยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ท่านท่านเริ่มมีทีท่าเหมือนกับตั้งคำถามหรืออะไรบ้างไหมคะมีไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มสงสัยแล้วอะค่ะ
เริ่มสงสัยเริ่มเริ่มเหมือนถามถามเรียบๆเคียงๆว่า
ค่ะแล้วรู้สึกอึดอัดมากเลยอะค่ะ
ว่าเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ค่ะ
อ๋อค่ะบางทีหนูอาจจะกังวลไปก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้บางทีท่านก็เข้าใจลูกนะคะ ถ้าหนูเอ่อกลัว ไม่ลองคุยกับคุณแม่ดูเพราะคุณแม่อาจจะเป็นผู้ที่ เอ่อเข้าใจลูกได้ง่ายกว่านะคะลองคุยคุณแม่ก่อนว่าเป็นอย่างนี้เคยเกิดเหตุอย่างนี้แล้วทำให้หนูรู้สึกอย่างนี้กับ
เข้าใจฮะเข้าใจลูกสาว
ค่ะ
ผู้ชาย นะคะดูที่คุณแม่มีปฏิกิริยาอย่างไรนะคะแล้วก็ คุณแม่อาจจะเป็นผู้ที่ไป เป็นทูตสันถวไมตรีคุณพ่อเล่าคุณพ่อฟังนะคะหนูจะได้ไม่ต้องกังวลใจ
ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่า ปัญหามันอาจจะลุกลามใหญ่โตนะคะก็อาจจะ มาหาหมอก็ได้นะคะหาคุณหมอคนไหนให้คุณหมอช่วยพูดให้ นะคะช่วยเชิญคุณพ่อมาคุณพ่อคุณแม่มาอธิบายให้ฟังก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีเพราะว่าบางครั้ง
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะในเรื่องนี้แล้วก็อาจจะโกรธ นึกว่าเป็นความผิดความไม่ดีความเลวอะไรเงี้ยนะคะซึ่งจริงไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับคุณมุก
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณมุกครับ
ค่ะขอบคุณมากเลย
ครับ